สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาดูใบใหม่ของถุงเงินถุงทอง ต้นแม่เข่งที่สองนะคะเพื่อนๆ วันนี้เขาเริ่มคลี่ใบได้เกือบเต็มแล้วนะคะ สังเกตว่าถุงทองใบนี้เป็นถุงทองที่กัดสีได้สวยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ คือฝั่งนี้เนี่ยกัดสีเหลืองทองเกือบเกือบเต็มใบเลยนะคะ ใบใหญ่ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ วัดฝ่ามือเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ฝ่ามือค่ะ ถุงใหญ่นะคะ แล้วก็หางสั้นนะคะ หางไม่ยาว นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เวลาเขาคลี่ใบเนี่ยเขาจะใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆ แต่แม่นาน่าสังเกตว่าก้านของเขาจะสั้นนะคะ ก้านของเขาจะสั้น ก้านของเขาจะสั้นลงค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะสังเกตเลย เนี่ย ก็รอรอลุ้นนะคะว่าเขาจะยาวเท่ากับใบนี้หรือเปล่านะคะเพื่อนๆค่ะ คือสูงท่วมหัวหรือเปล่า แต่สังเกตแล้วเนี่ย พอเขาเขาคลี่ใบได้แบบนี้ก้านน่าจะสั้นลงนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะ สวยจริงๆนะคะ ถุงเงินถุงทองเนี่ย ใบของเขาจะยับนะคะ เพราะถึงระยะที่อยู่ในการให้ไหลนะคะ ให้ไหลเนี่ย ใบของเขาจะไม่เรียบนะคะ ปกติแล้วต้นนี้เนี่ย ใบจะแผ่กว้างนะคะ ใหญ่กว่าใบบอนอีกค่ะเพื่อนๆค่ะ ใบใหญ่มากนะคะ แต่พอถึงระยะการให้ไหลเนี่ย ความยับของใบทำให้ขนาดใบของเขาเนี่ย เหมือนจะไม่แผ่กว้างออกไปนะคะ แต่ก็สวยค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยเนี่ยค่ะ ใบนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะยับอย่างนี้นะคะ นี่เลย ก้านก็จะลงมาอย่างนี้ค่ะ สวยจริงค่ะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ส่วนหน่อด้านข้างนี่ก็ ไม่ใช่ว่าเขาไม่โตนะคะ เขาโตค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ย ออกข้างเข่งทะลุเข่งนะคะ เป็นอย่างนี้เลย ด้านหลังใบของถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ หลอดใบใหม่ที่กำลังคลี่นี่ค่ะ สวยงามมากนะคะเพื่อนๆ โอ้โห ไม่คิดว่าเขาจะกัดสีได้ ได้เยอะขนาดนี้นะคะ พอเขากัดสีแล้ว ใบเขาใหญ่ด้วยนี่ โอ้โห สุดว้าวเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะ โดดเด่นมากมายนะคะ ก็ต้นนี้ก็ได้สี่ใบนะคะ ใบที่ห้าแม่ดอลล่าตัดทิ้งนะคะ เพราะว่าก้านของเขาเอ็นตัวลงแล้วก็เข้าสู่ระยะการยุบตัวก็เลยตัดเขาทิ้งเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นข้างๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ส่วนถุงเงินถุงทองต้นแรกนะคะ หลอดใบที่เมื่อวานพาดูว่าเขาตั้งท้องอยู่นะคะ วันนี้ก็คือ เขาเริ่มแทงใบออกมาแล้วค่ะ นี่เลยเพื่อนๆ แทงใบออกมาอีกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ หางเนี่ยยังแทงออกมาไม่สุดนะคะ หางยังม้วนอยู่ข้างใน แต่ว่าตัวหลอดใบเนี่ยเริ่มโผล่ออกมาจากท้องแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ รวดเร็วทันใจนะคะ ใบเยอะใบหนาใบดกนะคะ ถุงเงินถุงทองที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ย หน่อ เอ้ยไหลก็ดกค่ะ เนี่ยค่ะ ไหลของเขานี่ออกข้างเข่งนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทะลุเข่งทะลุโลกไปเลย <laughs> หัวก็ใหญ่นะคะเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้เลย สวยงามนะคะ เดี๋ยวแม่ดอลล่าพาเลาะดูนะคะ ช่วงเช้าๆ ถุงเงินถุงทองสดชื่นมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถุงทองนะคะเพื่อนๆ ถุงทองอยู่ด้านในเนี่ยโดดเด่นมากเลยนะคะ คนตั้งชื่อต้นไม้ก็เข้าใจตั้งนะคะเพื่อนๆ คือดูลักษณะต้นไม้แล้วก็ เรียกต้นไม้ตามตามลักษณะเด่นของเขานะคะ ต้นนี้คือสมกับเป็นถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ ถุงเงินก็คือพอเรามองเข้ามาเราจะเห็นเขาก่อนนะคะ ถุงทองเนี่ยตามมาทีหลังเนี่ยค่ะเพื่อนๆ โอ้ ดูสีสิคะ สวยมาก สวยจริงค่ะนะคะ ใบนี้เข้าสู่ระยะการยุบตัวแล้วนะคะ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตค่ะ ไม่ต้องตกใจว่าใบไม้เราเป็นโรคนะคะ อันนี้คือการยุบตัวของใบถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอ่าพออันนี้ยุบตัวลงใบใหม่ของเขาก็จะออกมานะคะ เนี่ยค่ะกำลังตั้งท้องถุงทองต้นนี้ ก้านนี้กำลังตั้งท้องเพื่อที่จะ ให้ใบเพิ่มขึ้นมาแทนแทนใบที่จะยุบตัวนะคะ เขาก็จะเป็น ลักษณะของต้นถุงทองเป็นอย่างนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองเป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆนะคะ นี่เลย โอ้ นี่คือถุงเงินถุงทองต้นที่สองที่แม่ดอลล่าเอาลงดินนะคะเพื่อนๆ ต้นนี้ทรงพุ่มสวยนะคะ คือถุงเงินถุงทองใบของเขาจะเหมือน เหมือนซ้อนกันขึ้นมานะคะ ก็จะเห็นความงามทั้งใบ ถุงทองและถุงเงินนะคะ ใบนี้คือถุงทองค่ะเพื่อนๆ ถุงใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะ หู หูยาวก็คือเป็นทรงผีเสื้อนะคะ เข้าลักษณะเลยค่ะ กัดสีได้สวยนะคะ เนี่ยใบด้านนี้เนี่ยเกือบหมดเลยนะคะ ดูสวยมากเพื่อนๆ สวยจริง นะคะ อันนี้ก็คือถุงเงินนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ขอบใบของเขาก็จะเป็นสี เงินสีขาวนะคะ มีหลายสีเลยค่ะ เนี่ยสลับกันนะคะ เนี่ยเขาจะไล่เฉดสีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวยงามค่ะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆค่ะ เลี้ยงถุงเงินถุงทองให้ได้หลายๆใบนะคะ ได้ทรงพุ่มสวยๆแล้วเรา เอ่อแม่ดอลล่านี่ชมเพลินทุกวันเลยนะคะ ก่อนเข้าออฟฟิศหลังเข้าออฟฟิศอย่างนี้ค่ะ ก็มาชมนี่แหละค่ะ ถุงเงินถุงทองนะคะ เจริญหูเจริญตามากมายค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ เขากำลังจะ ดีดตัวให้พ้นจากดงกระเพรานะคะ ถุงทองต้นนี้ก็สวยค่ะเพื่อนๆดูสิสวยนะคะ ทรงใบของเขาจะออกสี่เหลี่ยมนะคะ เหมือนต้นแม่ต้นที่สองเลยค่ะ คือระยะแรกของเขาทรงใบเขาจะออกเหมือนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะคะเพื่อนๆก็แปลกดีนะคะ ต้นนี้อ่าเพื่อน เพื่อนทางสะเชิงเทรานะคะ ซื้อแล้วค่ะ เดี๋ยววันอังคารแม่ดอลล่าก็จะจัดส่งให้นะคะ ก็ คงจะ ถึงวันอังคารเนี่ยเขาคงได้สี่ใบ เพราะตอนนี้หลอดใบใหม่ก็กำลังจะออกนะคะ สวยค่ะ ต้นนี้สวยมากนะคะ นี่ค่ะ อายุต้นก็ น่าจะสามเดือนได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ ไม่ได้ซูมนะคะ เนี่ยเป็นอย่างนี้เลย สวยงามค่ะ เนี่ยค่ะ ท้องด้วยนี่ค่ะ ท้องป่อง นี่ค่ะ แม่ดอลล่าก็ <coughs> แม่ดอลล่าก็จะส่งแบบตะกร้านะคะ แบบตะกร้า ส่งแบบ อี เอ็ม เอส ค่ะ ผ่านไปรษณีย์ไทยนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่เลย เพื่อนๆท่านไหนสนใจ ถุงเงินถุงทองสวยๆนะคะ สวยๆนะคะ จากต้นแม่ที่สมบูรณ์แข็งแรง ลักษณะเด่นชัดนะคะ มีหลายใบเนี่ย สนใจทักมาเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ มีแบ่งปันเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ย เยอะแยะเลยค่ะ กำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองต้นนี้น่ารักดีนะคะเพื่อนๆแม่ดอลล่าชอบชอบนะคะ ถ้าเขาไม่โตอยู่ในลักษณะนี้ตลอดนี่ก็น่ารักนะคะ จะไปวางที่ไหนก็ได้แต่เพื่อนๆค่ะ อนาคตของเขาก็คือสูงเป็นเม็ดเลยนะคะ ต้นนี้เนี่ย ทุกต้นเลยค่ะ ถุงเงินถุงทองทุกต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงเนี่ยจะสูงเป็นเม็ดๆเลยนะคะ แล้วก็ได้หลายใบนะคะ ถุงทองสีชัดค่ะ ทรงสวยนะคะ ถุงเงินนี่ค่ะ เหมือนผีเสื้อโบยบินเลยนะคะ นี่สวยงามค่ะเพื่อนๆ ส่วนถุงเงินถุงทองบริเวณนี้บริเวณประตูทางเข้าหน้าห้องพักแม่ดอลล่าเนี่ย โอ้โหกำลังน่ารักนะคะ เพื่อนๆทรงพุ่มขนาดนี้น่ารักนะคะ สวยนะคะ ตอนนี้ก็คือเข้าสู่ระยะการให้ไหลของถุงเงินถุงทองบริเวณนี้แล้วนะคะ แต่ไหลของเขายังมีขนาดเล็กอยู่ค่ะ ต้องทิ้งระยะไปสักเดือนที่หกเดือนที่เจ็ดนะคะ ถึงขุดไหลของเขา มาชำได้ระยะนั้นจะเหมาะสมนะคะ เพราะว่าไหลของเขาจะมีขนาดเท่านิ้วก้อยเลยนะคะ แล้วก็ไหลยาว ข้อตาก็จะได้เยอะในแต่ละไหลนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะถุงทองกำลังคลี่ใบนะคะเพื่อนๆหางยาวมาก เนี่ยค่ะหาง นะคะ นี่ค่ะถุงทอง สวยค่ะ ใบโน้นก็มีนะคะ เนี่ยก็ถุงทองนะคะเพื่อนๆ โดดเด่นนะคะ โดดเด่นมากๆเลย สวยมากค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่ดอลล่าให้น้ำนะคะ วันละครั้งนะคะ ให้ปุ๋ยก็ เดือนละครั้งนะคะ ก็เป็นปุ๋ยคอกไม่งั้นก็ปุ๋ยผงชูรสนะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยผงชูรสไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ปุ๋ยผงชูรส คือผงชูรสนี่แหละค่ะ เอามาโรย เพื่อโรยรอบโคนต้นนะคะ เพื่อที่จะบำรุงรากบำรุงใบของเขาให้แข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ก็แค่นั้นค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็หมั่นสังเกตบริเวณดินของเรานะคะ ว่าดินแน่นหรือเปล่า ถ้าดินแน่นก็ต้องพรวนดินนะคะ แล้วก็เติมพวกปุ๋ยคอกเติมอะไรลงไปให้ ฟื้นดินนะคะ ให้เหมาะสมกับถุงเงินถุงทองนะคะ เพราะว่าถุงเงินถุงทองนี่ชอบดินร่วน ดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ยิ่งการปลูกในกระถางนี่สำคัญมากๆนะคะ อย่าให้น้ำขังในกระถาง แต่ว่าให้ กระถางนั้นชุ่มนะคะ ถุงเงินถุงทองจะโตได้ดีค่ะเพื่อนๆ แต่ถ้าน้ำขังในกระถางเนี่ยเขารากเน่าโคนเน่าแน่นอน ก็จะเกิดปัญหาใบเหลือง แล้วก็ถุงเงินถุงทองก็จะไม่โตนะคะเพื่อนๆ ก็อดชมถุงเงินถุงทองไปเลยนะคะ มีเพื่อนๆบางท่านบอกว่าเลี้ยงถุงเงินถุงทองมาเป็นปีแล้วต้นเล็กนิดเดียว ก็ต้องดู การปรุงดินนะคะว่าปรุงดินได้เหมาะกับเขาหรือไม่ แสงแดด เหมาะกับเขาหรือไม่นะคะ เพราะว่าถุงเงินถุงทองเป็นต้นไม้ที่ชอบแสงแดดมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ยิ่งได้แดดยิ่งโตเร็วนะคะ แล้วก็ การให้ปุ๋ยนะคะเพื่อนๆ แค่นั้นค่ะให้น้ำให้ปุ๋ย ถ้าทำครบแล้วเขาไม่โตนี่ก็ แม่ดอลล่าก็ หมดปัญญา <laughs> ต้องถอนทิ้งแล้วปลูกใหม่นะคะเพื่อนๆค่ะนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ ถุงทองสวยๆของต้นถุงเงินถุงทองนะคะ หลายๆต้นที่แม่ดอลล่าเลี้ยงนะคะ กัดสีได้สวยมากๆนะคะ หลอดใบใหม่ก็ออกมา ออกมาแบบ ไล่เลี่ยกันนะคะเพื่อนๆทำให้ถุงเงินถุงทองของเราพอมาจัดเป็นไม้กระถางเนี่ย น่ามองนะคะ โดดเด่นน่ามองมากๆนะคะเพื่อนๆค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชม ถุงทองสวยๆของต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิปนะคะ แม่ดอลล่าก็จะมาอัปเดตต้นไม้ที่แม่ดอลล่าปลูกทุกๆวันนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่เว้นวันเลยนะคะ เพราะต้นไม้นี่โตขึ้นทุกๆวันแล้วเขาก็สวยแปลกตาขึ้นทุกวันนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ